มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือพนารมย์ครับ แซ่บนำกันครับ สุผู้สุคนครับ บรรยากาศในร้านเพิ่นครับพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำกันครับ สุผู้สุคน เช้านี้ครับ ช่วงปีใหม่เทศกาลนี่ร้านค้าปิดหลายครับพี่น้อง แวะกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับ ข้างทางพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ สดฮ้อนๆ บรรยากาศก็กำลังฮ้อนครับ นี่บรรยากาศในร้านเพิ่นพี่น้อง นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือวนารมย์ครับ มาแซ่บๆนำกันครับวันนี้พี่น้อง มาเด้อ นี่มาแล้ว ปรุง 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 นี่ ปรุงครับ ปรุง ปรุงครับ ปรุง นี่ ปรุงใส่หลายๆ ใส่หลายๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด คนๆ แต่เผ็ดแท้ ใส่หลาย ใส่หลาย บังมุม บังมุม บังมุมกล้อง นี่ นี่ อ่ะ ขีดเส้นขึ้น นัวๆ นัวๆ แซ่บ แต่เผ็ดแท้ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิม เป็นจั่งใดบัด รายการ รายการก็กิน ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ นี่ เผ็ดบ่ แซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เครื่องเน้นๆ แซ่บบ่พี่น้อง เครื่องเน้นๆ เลยเด้อนี่ เครื่องเน้นๆ เครื่องเน้นๆ พี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อ แซ่บนำกันครับ เชิญแซ่บครับ เชิญแซ่บ